ก็สวัสดีครับผมมาเจอกันอีกแล้วกับอีสานคักโพดเปตองครับ นี้เรามาชมการแข่งขันเปตอง ที่สนามหมู่บ้านพฤกษาสี่ประเภททีมคู่ครับผม ก็ลุงศรีคู่กับเอเจอกับผู้หมวดคู่กับพี่ภูครับ พี่ภูเข้าไปเปลี่ยนได้สวยครับ ลุงศรีล่ะ เปลี่ยนไม่เปลี่ยนครับ เอาละครับพี่ภูจัด เต็มใบ ทั้งเข้าทั้งตี เอาละครับ
นำเขาขนาด
เอจะ ตี
ตีลูกไหนวะลังสิต
อาจจะเข้าคุมครับ สวยยังไม่เปลี่ยน
เปลี่ยนก็ตีได้เลย
แต่คุมได้ ก็ใช้สกอร์9แต้มเกมครับ
ลูกสุดท้ายนะอาจจะแม่นนะ
ตีเลย โอ้โห มองไปสองลูกสามลูกแล้วตอนนี้
มาครับ เอ
อ่า
้ ย
เอาเลย
ได้ด้วย
เอาเลยครับพาแก่นขึ้นไปถ้าเขาตีโดนก็เปลี่ยน เอาครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่สนามหมู่บ้านพฤกษาซีคลองสามคลองหลวงปทุมธานีครับ ตีนับสองว่างั้น ยังไม่โดน ต้องซ้ำครับเหลืออีกหนึ่งลูกตีนับสองอย่างเดียวครับ จะทำได้ไหม ได้แค่หนึ่งครับผม ก็ออกนำไป1-0ครับ หมดจะเฝ้าคุมเกมก่อนเลยแก่นมาประมาณสัก60 เซน ลุงศรีจะเข้าเปลี่ยนไหมครับเรามาลุ้นกัน อ้าวเอาละครับเปลี่ยนได้สวย หมวด ต้องเข้าครับยังไม่ถึงครับ นิดเดียว สวยงามครับ
สวยงามสวยงาม
ยังครับยัง เปลี่ยนครับทั้งเข้าทั้งตี เปลี่ยนไหมครับ
เดี๋ยว ยังครับยัง บนได้อยู่ บนได้อยู่อ่ะ
บนยังได้อยู่มั้ง
51ครึ่ง บนได้อยู่ครับ
เอามา
เลย
สวยงามครับ
ทิ้งทำไมไว้ให้แมวกินดีวะเนี่ย
ตีไปนี่เลย
เก็บไว้มัน
ให้แมวกิน
ตีให้เปลี่ยนอ่ะ
ตรงไหนดีวะ
ใส่ถุงก็ได้ เอตีเปลี่ยนครับผม
ตีไป
นึกว่าโดนแล้ว ต้องตีเปลี่ยนอย่างเดียว แรงไปอีก
ตีไป แคบ
นับหนึ่งครับผม
ดีครับ
3 เม็ดเลย
เออ
ยาก
เอาครับลุงสี บางกองนิดนึง ครับผม ได้กี่แต้มไหม เป็นเท่าไหร่
หนึ่งเท่า
หนึ่งเท่า
หนึ่งสิ
ผมได้สองเที่ยวแล้ว
ยังครับเพิ่งเล่น
เอาครับ1-2ครับผมลุงสีเข้าคุมแกนก่อนยังถือว่าห่างครับ เอาครับ
ไว้ให้แมว
เอาสิฝั่งเก่าอีกอ่ะ
เมื่อกี้นี่พี่
ไม่รู้มันไปหายหัวอยู่ไหนเนี่ย
ภูตีแก่นออก
นับแต้มกับโกง
ครับ เอาเปลี่ยนครับผม เอาละครับ อ้าวสองแต้มค่ะ โชะอ้าวตีเปลี่ยนครับเอ
ดีเลย เฮ้ยมันแรงจังเลย ลงโดนตาโป้งหน่อยสิโอ้โหแรงจังเลยว่ะ
นี่จะไม่ทันเขาจะตีเริ่มแรกจะไม่ทันเขา
เอาเปลี่ยน เหลือ 43 อ่ะเหลือ 41
ให้หมดตีเปะให้หมดรู้ทางแล้วกัน
เอาครับ หมดตีเปลี่ยนอย่างเดียวเต็มใบไหม ข้ามไป
เอาก่อนลูกก็ได้เตะลูกเรานิดเดียวก็ได้แล้ว
พี่ภูครับ
เดี๋ยวเพิ่งใจเย็นน้อง เฮ้ยขอวัดดีกว่า
มันก็ตีเลย
อันนั้นของปลอมมันไปเจอของจริงมันหนักนะ
ตีเลย ตีโดนเราได้3 แต้มตีเลยตีเลยเพิ่งแต้มแค่เนี้ยเขาเหลือแค่นั้น
ไอ้โอเอว่านั่นวะ
ตีเลย
ขอให้ตีเลยนะตีถูกนะ
เต็มใบ แรงดีจริงๆเอ๊
มาเตะเรามาละ
พี่ผูครับตอนนี้ได้1 แต้มอยู่ครับผม
ได้อยู่นะ
ตี
สอง
2 แต้มสวยงามครับตีติดด้วย
เข้ามาเข้ามา สอง
ได้มา2ครับ ออกนำเป็น4-1ครับ
ทำแล้วเรา
4-1 4-1
ตีแรกว่าเขานะ ตั้งแรกว่าจะไม่ทันกันแล้วมาได้ยังไงอ่ะ
เอบางกล้องเอ เอาครับ
นี่ครับผมสั่งตำรวจมาเฝ้าด้วย
นี่แก้ถ้าแก้มือเนี่ยฟรีไอ้แก้มือนี่
เฝ้าด้วยครับ
ลุงสีครับ
ครับ
ออกไปครับต้องเข้า อ้าวเปลี่ยนไหมครับ พี่ภูจัด ยังครับยัง เปลี่ยนครับผม
ดูกันดูกันเดี๋ยวตีกันนี่ยัง
เปลี่ยน
เดี๋ยวมาไว้กันเสียกันยัง ตายครับดีครับเช้าไม่เห็น เช้าออกมาอยู่บ่มี
เหยื่อไม่แล้วเหยื่อ ก็มีความสุขกันแต่ตัว
เอาครับยังเสมอกันอยู่ หมวด
เข้ามา
ไปเอ๊ะ
ยัง
ทำไมอ่ะ ทำไมยังอะไรล่ะเสมอ
นี่
เอาครับ เสมอกันอยู่สลับกันเข้าตีหรือเปล่าอ้าว ตีครับเอ๊ะ อ้าวสลับกันครับผมลูกยังเสมอกันอยู่ อ้าวเอตี เสมอกันอยู่ยังไม่มีใครได้ครับต้องตีครับ
จะเบิดหมื่นบัดเนี่ย
แต่เสา เต็มใบครับ2 แต้มเข้าไปอีก1ครับ
ขอมาบอกผม
ได้มาเป็น4 เท่ากันครับ เอาครับผม4 เท่ากันลุงศรีจะเป็นฝ่ายขึ้นคุมแกนก่อน
เอไม่ได้แล้วเนี่ย เพราะว่าพูดมันไม่
หมวดเข้ามาเปลี่ยนได้สวยครับลุงศรีล่ะ ยังไหมยังครับ
ลูกใกล้ได้อยู่
สวยงามครับ
เกี่ยวไปวะ
ยังไม่เปลี่ยนครับ
โอ้โห
ตอนนี้สกอร์ก็อยู่ที่4-4ครับ
เอาวัดเลย
เดี๋ยวเราได้อยู่เนี่ย
เอาครับ ตีเปลี่ยนไปเลยครับ จบปัญหา เอาครับ สวยงาม ลูกลอยได้สวยครับแต่ แรงไปนิดเดียว
เตะลูกนี้ก็ได้เตะลูกกลางก็ได้เตะเลย รอบนี้แต้มมันเข้ากันอยู่
ครับผม
นั่นละ
เปลี่ยนไหม
เดี๋ยว
ลุด
โอ้50 กว่า
วัดหลังวัดเนี่ย
51 ครึ่งโอ้ยหนองคายกับไอ้ต้นเลย
เท่าไหร่47 ครึ่งโอ้51กับ47
เอายังไม่เปลี่ยนยังไม่เปลี่ยน ตีเลยครับตีเลย
ลูกเนี่ยเข้ามาสองเลยเนี่ย จริงเข้ามาสองเลย
ตีไปเลยครับ
หนองคายกับบึงกาฬ สองอยู่เสียสองอยู่ เนี่ยเราเสียสองแต้มอยู่สองเขาได้สอง เนี่ยเม็ดนี่กับเม็ดนี่เขาได้เนี่ย
เฮ้ย
เนี่ยเม็ดเนี่ย
เข้ามาไม่ได้
ไป
แล้วตีเนี่ยให้แขกตีเม็ดไหนนะแกก็ตีเม็ดไหน
ไม่ตีครับเอต้องเข้าคุมว่างั้น สวยงามครับ
ดี
เอาละพี่ภูครับผม
เข้ามาชนลูกขาว
อ้าว ได้หนึ่งแล้วครับเข้านับสองได้ไหม อ้าว เสียแต้มเลยครับผม
ร่วมเลย
โอ้
สีพอแล้วสีไม่ต้อง
เอาไม่ต้องวัดแล้วครับ ท่วมไปแล้วครับผม
สีไม่ต้องวัด
ลุงศรีได้มาหนึ่งแต้มออกนำไปเป็น5 5-4ครับผมสวยงามจริงๆ
วัดของตัวเองวัดของเขาบอกเขาได้สอง
ลุงศรีเข้าไปคุมแก่นได้สวยงามครับ
ขึ้นแต้มเอขึ้นแต้ม
แล้วครับผม ยังไม่เปลี่ยนครับผู้หมวด เอาใหม่ครับเอาใหม่ตี
เฮ้ยอย่าลอยตีเฮ้ยเฮ้ย มือเข้า
เอาครับ ท่านผู้ชมก็ลุ้นกันครับเป็นแฟน เปตอง เอาครับ
จะฝ่ายนี้ก็ไม่เล่น
ลุงสีตี
เฮ้ย
ตีให้ถึงให้ถึงไปเลย
ตีถึงเลย บอกให้ลอยๆหน่อย
ลอยหน่อยถึงเลยโดน
เออ อะไร
จัดเต็มใบครับผม2 แต้ม
ลอยๆตีลอยๆตียังไงอ่ะ
พี่ภูครับพี่ภู
ตีไม่ได้
มือตีอยู่ไหน
เฮ้ยเอ๊ะต้องเอา40นะ เอา40
ตาอะไรไม่รู้ตัวเองได้
ยังครับพี่ภูต้องเข้าไปคุมให้ได้ครับผม สวยงาม เอตีนับ2อย่างเดียวครับ
ตีโดนลูกนี่เราเกมเลย
สวยงามครับดูแต่ออกมือแล้วยังได้อยู่ยังได้อยู่ครับ เอาครับตีโดนตัวเราเองออกไปหนึ่งไม่เป็นไรยังเหลืออยู่ครับ พี่ภูอ้าว เข้านับ2ครับ
พวกกินอยู่นั่นเลยไม่ตีโดนไม่โดนเลยมาหา ลูกเรานะ
2 แต้มครับผม
เราจำได้เลยว่าลูกเอง
2 แต้มออกนำไปเป็นเท่าไหร่7-4ครับผม ก็ลุงสีกับเอออกนำไปพี่ภู กับผู้หมวดไป 7-4
น่าจะเตรียมได้หมด
เอาครับ ลุงสีเข้ามาคุมแกนอ้าวยังถือว่าอยู่ในโซนได้สวย
โอ้ยหลุดโอ้ย
โอ้พี่ภูดรอปมาได้ดีครับ
ยกมามันก็หลุดเลย
ยังครับยังไม่เปลี่ยน
ไม่วัดก่อนเหรอ โทษไม่วัดก่อนเหรอ ไม่ต้อง
ตีไปครับลูกหนึ่ง แน่นๆ สวยครับผม ตรงอยู่ แต่น้ำหนักไม่ได้ ต้องเข้าคุ้มครับ เอาแล้วครับคุมมาให้ถูก ไม่เป็นไรครับ
เขาตีเด่นขึ้น
ดรอปได้ <laughs> สูงจริงๆยังหนึ่งอยู่ครับพี่ภูครับผม
หลุดไปแล้ว
อ้าว
เดี๋ยวเราหาแค่2 แต้มนะ
ผู้หมวด ได้เข้ามาได้2แล้วครับผม
6แล้วลูกเดียว เกมยัง
ได้หรือเปล่าครับได้2หรือ3
สองแต้มอยู่เดียว
ไม่ตีเข้าเอาว่างั้นได้มา2 แต้ม เป็น6-7
เอาเกมเท่าไหร่
เก้า
เราก็ลุ้นว่าเกมเจ็ด
เกมเก้า
เราก็ลุ้นว่า
เล่นเกมเก้าเกมเก้ามันไกลเกินไป
เราก็ลุ้นใหญ่
เนี่ยคนตั้งโกตั้งอะไรเนี่ย
พวกหมอเขาออกกำลัง
ลุงสีบางกล้องถอยออกมาหน่อย เอาครับผม ยังถือว่าห่างโซนอยู่ครับ ลุงสี drop เข้าไปแรงไปครับแรงไป
เออ ไปอย่างนี้บ้าง
ยังไม่ถึงอีกอะไรครับอะไร
สีนี่
คนละกี่เกมแล้วเลยเกมนี้แก้มือเปล่าไม่แก้มือจะ
จะปล่อยให้
อ้าว
ตีไก่
ลุงสี เอาละ
ขอคืนได้ไหมลูกเนี่ยมันเปลี่ยนเนี่ย เปลี่ยน มันเปลี่ยนแล้ว
อย่างไรเสมอกันใช่ไหม
เสมอกัน
เปลี่ยนแล้ว
อ้าวสองเลย
เฮ้ยเกมได้นะ เราต้องเหยียบแก่นสิ อันละหนีไปแล้ว
เอาครับพาแก่นขึ้นไปครับผู้หมวด อ้าว
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ดูดเอก็เข้า ได้ไหมล่ะ
สามรอบ
ผู้ drop ไปได้สวยงามครับ
ถ้าเราเปลี่ยนเป็นแต้ม
วัดกันตามนี้
3 เมตร
เอาครับเอครับผม
เราเปลี่ยนได้
ยังห่างแก่นอยู่ครับ ลูกพี่ภูครับเอต้องเข้าให้เปลี่ยนครับ เอาครับท่านผู้ชมกำลัง มา
โอ้ย เมาแล้วเมาแล้วเจ้าค่ะ
เข้ามาเขานี่เลย
จะตี
เข้ามาเขาเลยตีก็ไม่ถ้าเปลี่ยนแล้วก็
ตีเปลี่ยนไง
drop ไปได้สวยครับผม เอาแค่เปลี่ยน
วันไหมวันไหม
ยัง เอ๊ยยัง
เอาครับยังไม่เปลี่ยนครับผม
ชนเข้าไปเอ๊ะ
ไปอีกครับผม
เดินไปดูลายดู วิธีทางจะเข้าทางไหนใช่ไหม
ดูที่ลูกมันวิ่งออกไหน
จริงหรือเปล่าล่ะ
ผมว่าสวยมาก
แรงไปครับ
ถ้าตัดไม่ได้เราแล้วนะเอ๊ะเราเขาเกมเลยนะเสมอเลยนะ ถ้าเราตัดได้มีโอกาส
เปลี่ยนก็เกม
เอาครับผม โอ้ย
เกม
เข้าเกมเลยครับ
ไปเลย
พี่ภูจะเข้าเกมได้ไหมครับ พลิกล็อก อ้าวไม่ได้ครับได้แค่สองยังไม่เกมครับ ออก นำไปเป็น8-7ครับไม่เกมครับพี่ภูทำไม่ได้ เอาครับ
เอ๊ะแมวเหมียวมันเป็นไหนไว้ได้ยัง
อ้าวพี่ภูเข้าคุมแก่นไม่ได้ครับ
ไอ้จิตที่ไอ้สติที่เข้ามาไม่ได้ ไอ้เอทำงาน
ลุงสีเข้ามาเปลี่ยนได้สวยครับ
นะ
เฮียบูได้8ได้7ใช่ไหม
8
เท้า8 7
ผมเกม7เขาเกมอยู่น่ะ
ยังไม่เปลี่ยนครับผม
ยัง
ดูก่อนดิ
ยังไม่เปลี่ยนครับ
มาดูกันเอง
ใจเย็นๆเขาบอก เดี๋ยวดูเราไม่เป็นไร
เอาเอมาตีครับ
เข้ามาให้ตี เข้ามาให้ตีสิดี
ตอนนี้ก็แต้มอยู่ที่8-7ครับ ตีเปลี่ยนครับเอ
ตายหรือเปล่า
ตีเปลี่ยนครับ ตีเปลี่ยน
เอาก็เปลี่ยน
ครับเอครับผม
โอ้ก็หินทั้งนั้นแต่สีมันไม่มีหนักเลย
แรงดี ข้ามไปนิดเดียว
เปลี่ยน
ตีอย่างเดียวครับเอครับ
เปลี่ยนแป๊บนึงเปลี่ยนแป๊บนึง
ตีทำงานให้เอไม่ได้
ดูเกมคาอยู่ โอ้ย
มา เขาเหยียบแกนน่ะถ้าเราเหยียบแกนได้เราได้สองอ่ะ นี่เฮียปูใส่โพดเลยเนี่ย ของเขามันอยู่นะ
อะไรบ้างพี่
แมวอะไรเอาหัวปลาไว้มันเลย เอ๊ะใครเว้ย
ไม่เปลี่ยนครับผม ถือว่าจบเกมไปครับ พี่ภูกับผู้หมวดชนะไปด้วยสกอร์9-7ครับผม คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่
เดียวละกล้า
นะครับผม สวัสดีครับ